ครับ มื้อนี้ได้ลิ้นมาครับสิย่าง ย่างกินกับตำบักหุ่งมื้อนี้แซ่บๆพี่น้องนะ ผงชูรสพี่น้อง เกลือ น้ำตาลจักหน่อยพี่น้อง ครับ ครับครับขอกล่าวสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกับช่อง แด้งแดงกินแซ่บ มื้อนี้สิพามากินตำบักหุ่งพี่น้อง ตำบักหุ่งใส่ตอน ตอนปลาร้าพี่น้อง ย่าง ย่างลิ้นหมู กินข้าวนำกันได้อพี่น้องเด้อ อยู่ไร่อยู่นา อยู่ทุ่งอยู่สระมื้อนี้อยู่สวน ติบข้าวกับติบข้าวเก่านั่นล่ะติบข้าวใหญ่กินผู้เดียวคือเก่ามื้อนี้พี่น้อง มามา บ่บ่เว้าหลายยายห่าง กินข้าวนำกันพี่น้องมา โอ้ ตำบักหุ่ง อืม ข้าวสอง ลิ้น ลิ้นหมูย่าง แซ่บ มาเด้อกินข้าวนำกัน แม่บ้านเพิ่นจัดให้มื้อนี้ อย่างคักเลย กินอยู่ศาลา อยู่บ้านน้อง อืม แซ่บ บ่ให้เว้า ครับ มุมพี่น้องมุมเลย ตอนปลาร้า อย่างคัก อืมแข็งสั้นพี่น้องเอ้ย ไปคำข่าวตอนปลาร้าพี่น้องมามากินข้าวนำกัน เห็นปะ แซ่บนัว ต้องบอกแล้ว สดเลยน้ำตำบักหุ่งสดเลย สดเลย แซ่บน้อง บรรยากาศ ท้องไร่ท้องนา ซาปูซาปลา อยู่หลังบ้าน มีความสุขส่ำนี้แหละพี่น้อง ฝนบ่ตกมื้อนี้ฟ้าแจ้งจ่างป่าง มามาเร็วเร็ว กินไปกินมากันสิหมดแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> แซ่บหลาย เอามาพี่น้อง ขอบคุณขอบบุญพี่น้องเด้อที่ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องแด้งแดงกินแซ่บ สำหรับคลิปนี้ก็ ผมขอจบเพียงเท่านี้เลยพี่น้อง สำหรับนี้แล้วพี่น้องครับสวัสดีครับ